เห็นมาแล้วเว้ยคกเข้าได้เฉย มีคกเลย ไม่ธรรมดาที่ได้เอา โอเคโอเคทำนี้แหละ ใส่เฮอร์เบิ้งบรรยากาศยามจักหนาวจักฮ้อนเนี่ยปลายฝนต้นหนาวไปจัก ว่า
แม่งก็ฮอดที่เหลือ ว่า หมอนี่ ไอติมเด้อ ไม่
ได้เฮ้ย ตกอย่างนี้
สู้จะกูกูนะ
มันก็
มันเล่นสูงสุดอยู่เลย
ถ่ายเลยดิ นี่ก็หลังบ้านครับ ฟ้ากับห้องได้ มึงได้คนใช้รถใช้ถนนอยู่แล้ว อืม เตะมดมามันนี่กันไหน ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเฮ็ดงาน เนาะใช้เบิ้งครับฝนตกจำแล้งฝนตกจำแล้งละอันนี้เยอะๆๆๆ ทีมงานจะขอนห้องประจัก ฟ้าน่ะแดงอยู่พุ่น เข้าหน้าปังทางเสียเพิ่นอยู่หนองแค้นจักสิเป็นเอาเลยอย่างวะ ได้เกี่ยวอยู่ประจัก โอ้ เจ้าปวดลงมาระวังเลยครับผม บ่ได้ธรรมดาได้ ตกแห้งอยู่หลังบ้านเลย อ๋อตัว เดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งหน้าบ้านบัดนี้ ไม่ได้ตกธรรมดาได้เนาะ